สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัด 10 อันดับรถที่หายากที่สุดในเกม GTA ภาค San Andreas นะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยส่วนใครที่ชอบรถคันไหนนะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ มาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะมันก็คือรถวิบากนั่นเองนะสำหรับรถวิบากนะสามารถหาได้ใกล้ๆกับสนามรถวิบากเลยนะสถานที่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะใกล้ๆกับหุบเขาแข่งจักรยานตรงนี้นั่นเองนะฮะ และก็ไอ้รถวิบากตัวนี้นะฮะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะสุ่มออกมาให้เราง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าผมแค่มาหาไอ้รถวิบากนี้นะประมาณสัก2 ครั้งเท่านั้นนะฮะผมก็สามารถเจอไอ้รถวิบากนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับรถคันต่อไปนะก็จะเป็นรถตระกูล RC นั่นเองนะมันก็คือรถคันนี้เลยจุด summon ของมันหรือว่าจุด drop รถนะก็จะเป็นตรงนี้เลยนะอันนี้ของจริงไม่ได้ลง mod แต่อย่างใดนะสถานที่จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงเมาส์ของผมนะสำหรับใครที่อยากจะขับรถคันนี้ก็สามารถมาได้เลยนะฮะนี่เลยโคตรเท่แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะก็คืออาจจะต้องมาหลายรอบเหมือนกันนะจุด drop รถจริงๆนะฮะจะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะ นี่ตรงมุมตรงนี้ นี่เลย รถคันนี้เท่มากนะฮะแล้วก็เราสามารถขับไปที่ไหนก็ได้นะแล้วก็สามารถเอาไปใส่ลงรถของเราได้เลยนะฮะ และถ้าเราได้รถ RC มาแล้วนะสำหรับสถานที่ใกล้ๆนะฮะมันจะมีรถ1คันนะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันคือรถอะไรนะฮะ มันก็คือรถ Go Kart นั่นเองนะหาง่ายๆนะก็คือมันจะอยู่ใกล้กับรถ RC คันนี้เลยนะนี่เลยโอ้โหสุดยอดไปเลยสถานที่ตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ <laughs> สถานที่ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะได้รถ Go Kart ไว้เล่นเท่ๆนะก็อยู่ตรงนี้เลยดูดิมันแจ่มมากเลยนะคันนี้ แล้วก็เสียงรถมันก็แรงดีนะใช้ได้เลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลย สำหรับไอ้รถคันต่อไปนะก็คือ Slamvan นั่นเองนะสำหรับคันนี้จะหายากมากถึงมากที่สุดเลยนะฮะมันจะ summon หรือว่าเสกมาอยู่ตรงนี้แหละนะมันจะสุ่ม drop ตรงนี้แหละนี่มันจะเป็นสถานที่ใกล้ๆกับบ้าน CJ เลยนะฮะนี่บ้าน CJ อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ขับมาใกล้ๆแต่ว่ามันจะ summon ยากมากๆเลยนะผมมาที่นี่10 กว่าครั้งเลยนะฮะกว่าจะเจอนะนี่เลย แต่ว่าถ้าใครมาแล้วไม่เจอสักทีนะวิธีหาง่ายๆนะก็คือขับรอบๆเมืองตรงนี้แหละนี่แถวๆนี้ ขับรอบๆแถวๆนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเจอเองนะเพราะว่า Slamvan มันจะสุ่ม drop แถวนี้เลยนะก็จะมีพวก NPC นะมันขับรถ Slamvan มานะแล้วก็ไปยืม NPC ขับก็ได้นะฮะ สำหรับบ้านหลังต่อไปนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยอันนี้ผมเปิดแผนที่ให้ดูก่อนนะฮะมันจะอยู่ด้านบนสุดของแผนที่นะแล้วก็จะเป็นบ้านหลังแรกนะฮะสังเกตให้ดีๆนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะที่ผมยืนอยู่นะตรงข้ามกันนะ มันจะมีรถนะขับมาจอดเรื่อยๆนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดสุ่มรถ drop มันเองนะนี่เลยมันจะมีรถสุ่ม drop มันเองนะเดี๋ยวเราลองโหลดดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ มันจะมีรถหลายคันเลยแหละนะฮะซาลิแวนก็มีนะเดี๋ยวมาดูนะฮะเลย แค่โหลดมาก็มีแท็กซี่มาส่งแล้วซะงั้นเชียวขออีกรอบหนึ่งแล้วกันขอเป็นรถสปอร์ตหน่อย เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้รถอะไรจากสถานที่นี้นะฮะอ้าวแท็กซี่อีกแล้วขออีกรอบหนึ่งพี่ผมขอรถใหม่ได้ไหมนอกจากแท็กซี่เนี่ยทำไมสุ่มแต่รถ ไม่ดีมาให้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดู รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะแท็กซี่ก็ช่างมัน <laughs> ก็คือบ้านหลังนี้มันจะสุ่มรถ drop มันเองนะฮะมาดูคันไหน คันไหนคันไหนเอ้าแท็กซี่อีกแล้วโอเคที่จริงมันมีรถสปอร์ตมาสุ่มอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าใครอยากจะลองมาสุ่มดวงดูนะก็สามารถมาได้เลยนะสำหรับรถคันต่อไปก็จะเป็นรถแข่งแนวคลาสสิกนะฮะส่วนสถานที่นะหาไม่ยากเลยนะใกล้ๆกับสนามกีฬาตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยก็จะได้รถแข่งคลาสสิกคันนี้มานะฮะ มันจะจอดอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะตรงใกล้ๆกับทางเข้านะฮะ เสียงรถก็ ค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากนะ สำหรับรถคันต่อไปนะฮะก็คือ Injection นั่นเองนะสำหรับ Injection ตัวนี้นะหาง่ายมากๆเลยนะสำหรับสถานที่นะฮะก็จะอยู่ใกล้ๆกับสนามบินตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยนี่เราลองมาขับดูแล้วกันนะฮะว่าจะเท่แค่ไหน Injection เสียงมันแบบว่า เท่ดีนะนี่ไงแล้วเราก็สามารถขับมันได้แบบง่ายดายนะฮะแล้วก็สีสวยด้วยแล้วก็ถ้าเราเอารถคันนี้นะฮะไปทำสีใหม่นะฮะมันก็จะมีสีแบบแปลกๆเรื่อยๆนะมันจะสุ่มให้เราตลอดเลยนะฮะ สำหรับรถคันต่อไปนะก็จะเป็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะหรือว่ามันเป็นเรือเลยก็ได้นะแต่ว่าเป็นเรือบินได้นะตกลงนี่นายจะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือ Vortex นั่นเองนะสำหรับสถานที่มารับได้นะฮะก็จะอยู่ทางทิศเหนือเมื่อกี้แหละแวบๆนะฮะและทีนี้เราก็จะได้มาเจอมันแบบแปลกๆนิดนึงนะก็คือไอ้ Vortex ตัวนี้นะถ้าเราวิ่งมาถึงชายหาดตรงนี้นะเราจะเห็นมันค่อยๆถลายลงมาจากมุมซอกตรงเกาะตรงนั้นนะฮะและมันก็จะไหลลงน้ำและเราก็ต้องวิ่งไล่จับมันเหมือนเมื่อกี้แหละนะฮะเราถึงจะขับมันได้นะฮะนี่เลยมันก็ คุ้มกับความพยายามที่มาหามันนะ เพราะว่าผมใช้เวลา 7 ครั้งเลยนะกว่าจะหาไอ้รถคันนี้เจอนะฮะ และสำหรับรถคันต่อไปที่ทุกคนอาจจะชอบนะฮะ มันก็คือ Monster Truck นั่นเองนะสำหรับวิธีหามันก็ง่ายแสนง่ายเลยนะ แต่ว่าจุด drop รถนี้จะอยู่ใกล้ๆกันมี 2 จุดนะ จุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะสุ่ม drop ออกมาจะเป็น 2 สถานที่ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นั่นเองนะฮะ นี่แล้วก็รถมันก็จะเท่แบบนี้เลย แต่ว่าไอ้สีรถนะมันจะสลับกันด้วยนะ แล้วแต่เรามานะฮะ แต่ละครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะฮะ นี่เลย แล้วก็สามารถมาขับรถ เฮ้ย ใครวะนั่น Easter egg ใช่ไหมนั่น ในที่สุดก็ถึงรถอันดับที่ 1 ของคลิปนี้กันแล้วนะ ผมขอยกให้กับรถคันนี้เลยนะฮะ มันก็คือ Hot Knife นั่นเองนะฮะ นี่เลย สำหรับจุด summon ของรถคันนี้หรือว่าจุด drop รถนะฮะ ก็หาไม่ยากเลยนะฮะ ใกล้ๆกับจุด save ในเมืองนี้เลยนะฮะ นี่เลย มันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว S นี่แหละนะประมาณนั้นนะฮะ แล้วเราก็ลองทดสอบขับมาหน่อยแล้วกันนะฮะ เสียงมันแจ่มมากเลยนะผมว่านะฮะ นี่เลย อย่างเท่นะฮะ แล้วก็ พวกลายต่างๆนะ สวยมากๆเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนหารถเจอแล้วกันนะ แต่ละคันนะ มีจริงนะ แล้วก็แต่ละคันอาจจะ drop เป็นบางช่วงเวลาด้วยนะ เราอาจจะต้องมาหลายครั้งนั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม